เฮ้ย นี่มันไม้บรรทัดเบี้ยวนี่นา ใครยังใช้วะเนี่ย เสียงเพื่อนดังขึ้นกลางห้องแบบไม่เกรงใจไม้บรรทัดที่โดนโยนลงถาดรวมอุปกรณ์อย่างไร้เยื่อใย ลูน่าเหลือบตามองมันนิ่งๆ ปลายร้าวนิดนึง สเกลก็หายไปบางจุด ดูเผินเหินเหมือนไร้ค่า แต่มันเคยมีที่ของมันนะ วันนั้นอาจารย์ปล่อยหมัดฮุก ออกแบบมุมอ่านหนังสือใช้ได้จริง บนพื้นที่จริง เสียงฮือฮาดังเหมือนเพิ่งเปิดเทอมวันแรก ทุกคนงัดไม้บรรทัดเลเซอร์ออกมาขึงขีดกันรัวๆชชแต่มุมของลูน่าอะ เป็นมุมห้องติดเสา จะวัดยังไง ไม้มันก็ติดเสา แล้วรู้ไหม เธอกลับไปหยิบเจ้าตัวที่ไม่มีใครเลือก แนบมันไปกับขอบเสานั่นแหละ เส้นที่ได้เบี้ยวนิดๆ แต่พอดีกับพื้นจริงจนน่าขนลุก บางคนหันมาขำ ยังใช้ไม้แบบนั้นอยู่หรอ น้ำเสียงเหมือนถาม แต่ก็ปนหัวเราะเบาๆ วันประกาศผลผ่านไป แผนของลูน่าไม่ได้รางวัล แต่แล้วเด็กป .หนึ่ง คนหนึ่งวิ่งแจ้นมานั่งตรงมุมที่เธอออกแบบไว้ ตุ๊กตาเต็มแขน พิงกำแพงเฉียงเฉียงๆ แล้วหันมาพูดกับเธอแบบกระซิบ หนูชอบตรงนี้ เหมือนถ้ำลับเลยค่ะ หนูจะมาเล่นตรงนี้ทุกวัน ลูน่ายิ้ม ก่อนจะเอาไม้บรรทัดใสนั่น วางกลับลงถาดในมุมเดิมที่ไม่มีใครเคยมองมันเลยจริง ๆ ของบางอย่างที่ไม่มีใครมอง แต่อยู่ข้างคุณในเวลาสำคัญ ถ้าคุณก็เคยรู้สึกแบบนั้น กดไลค์เบาๆให้กันหน่อยนะ